อืม โอ้ บ่น่าเชื่อเลย ขนาดว่าฤดูฝนแท้ๆก็ยังเป็นดกขนาดนี้ นี่เป็นงวดที่สองแล้ว อันนี้งวดทำอิฐ บ่ทันได้อ่ากำลังสิสุกเลย มอๆแล้ว เป็นหลายอีหลีพี่น้อง อ้าโธ่ เป็นดกอีหลี จ้าสบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็ พาพี่น้องมาเบิ่งต้นมะม่วง อันนี้เป็นมะม่วง เปลือกหนาเนาะ แทบบ่อยากเชื่อเลย อันนี้เป็น ครั้งที่สามแล้ว ตัวนี้เป็นมะม่วงเปลือกเปลือกหนา เป็นมาสามรอบแล้ว รอบทำอิฐแม่นช่วงเดือนสิบเอ็ด สิบสอง พฤศจิก ธันวา ส่วนว่าเดือน งวดที่สองแม่นเดือนสามกับ เดือนสองกับเดือนสาม ตัวนี้เป็นงวดที่สามเดือนห้ากับเดือนหก บ่อยากเชื่อเลย เป็นดกอีหลี จักหน่อยสิพาไปเบิ่งสาเหตุเป็นหยัง จึงว่าเป็นดกขนาดนี้ อืม เข้าช่วงฤดูฝนแล้วยังเป็นยังเป็นดอกอยู่ บ่น่าเชื่อเลย ตัวนี้เป็นหมาก งวดที่สองพี่น้อง ช่วงที่ยังเหลือ งวดที่สองกำลัง เข้าแก่น จักหน่อยสิพาพี่น้องไปเบิ่งต้นปลายสาเหตุเป็นหยังจึงว่าหมากม่วงเป็นดกขนาดนี้ บ่าวแสงก็บ่ได้ใช้สูตรหยังหลาย ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ ปุ๋ยเคมี ปุ๋ยชีวภาพก็บ่ได้ใส่ แต่ว่าเป็นหยังมันจึงเป็นดกขนาดนี้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แต่บ่อยากเชื่อเลย เจ้าสาเหตุก็แม่นตัวนี้ที่ว่าบ่าวแสงได้หมักบ่มเศษอาหาร เศษขี้เหงื่อ ที่ว่าเกินสองเดือนขึ้นเมือ สุดท้ายแล้วมันจะกลับกลายเป็นปุ๋ย สามารถเอามานำใช้ให้กับต้นไม้ได้เลย เป็นปุ๋ยชั้นดีเลย จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีบางอันที่ว่าก็ยังบ่ทันย่อยสลาย แต่ส่วนที่เป็นดินดำก็จะว่าเป็นขี้ดินไปเลย ตัวนี้มันย่อยสลายเสร็จสมบูรณ์ ต้นไม้สามารถเอาไปนำใช้เป็นปุ๋ยชีวภาพได้เลย ตัวนี้เป็นสาเหตุที่ว่าพาให้เป็นหมากได้ดีพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นต้นม่วงเขียวเสวย บ่าวแสงก็ได้ใส่ประจำตลอด แต่ว่าจะได้หมักส่วนที่เปื่อยย่อยสลายเป็นดินแล้ว เกินสองเดือนขึ้นมาพี่น้อง อีกส่วนหนึ่งก็เป็นหญ้าที่ว่าเราได้เสียแล้วมาทับถมเป็นปุ๋ยสดๆเลยพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นโคนต้น ใส่หม้องโคนต้นเลยพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นปุ๋ยอย่างดีเลย สาเหตุตัวนี้ที่ว่าพาให้เป็นหมากได้ดีครับ จั่งใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่น้อง คลิปนี้สั้นๆเด้อพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย
หมอกินบักเขียงมันแกอยากกินลูก